สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาแต้มผักเนาะเราจะแต้มผักลงกระถาง จะเอาผักอ่ากวางตุ้ง อันนี้เป็นเบี้ยกวางตุ้งเนาะอ่าแดดก็เริ่มออกแล้ว ที่แรกมองดูคือว่าแดดจะไม่ออกเดี๋ยววันนี้บรรยากาศดีๆก็เลยจะเอากวางตุ้งลง เบี้ยน้อยๆเนี่ยคือจะเอาลงกระถางให้มันแล้วไปเนาะ เพราะว่าเอาไว้หลายเดี๋ยวมันจะบงยาก ใส่กระถางนี้ด้วยถ้าเกิดว่ากระถางใหญ่ไม่พอ มันมีกระถางอยู่สองกระถางเนาะนี่ แล้วพอแต้มเสร็จแล้วก็ จะตัดกวางตุ้งต่อเนาะกวางตุ้งที่เราแต้มมาไว้นี่ ตรงนี้ เราก็จะตัดออกเลย เพราะว่าเขาเริ่มออกดอกแล้วเนาะ ตัดได้กินอยู่ประมาณสักสองสามต้น ปีนี้ไม่ปลูกหลายเนาะทุกคนเนาะ ปลูกแค่ แค่พอได้กิน ปลูกหลายทุกปีเหลือทิ้งเสียดายเนาะ ปีนี้ก็เลยเอาขนาดนี้แหละ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีแดดเพราะออกมาจะแต้มผักยังไงแดดจะออกอีกเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเรามีกระท่อมเนาะพอแต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปใส่ในกระท่อมเอาไว้อนุบาลไว้ก่อนเนาะ ไม่งั้นเขาจะเหี่ยว แต้มยากอู้ยปลูกยากแต่แท้ผักปีนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เรื่องของเรื่องคือ เพาะไม่ขึ้นเนาะเพาะเขาไม่ขึ้น มันก็เลย เพาะขึ้นมาก็มีแต่หนอนกินเนี่ยน่ะ น่าเบื่อกินได้ก็หนอนนี่ นี่ ป้ายาก็จะเอาใส่อย่างนี้เลยเนาะ ยกไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> นี่คือคือเบี้ยกวางตุ้งเนาะน้อยโพดแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรา จะต้องเต็มน้อยๆเห็นไม่มีแดดวันนี้ก็รีบเอาออกเนี่ยหนอนมันกินเนี่ย ไม่เอาออกก็ไม่ได้ดูดิเนี่ย เอาออกตอนน้อยๆอย่างนี้แหละดีแล้ว เพราะว่าถ้าใหญ่เราเหี่ยวง่ายเนาะ นี่แต้มไปเลยมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งแล้วทุกคนเพราะว่าป้ายาไม่ได้ใช้ไม้เนาะ ไม่ได้เอาไม้มาก็จะมีเสียงอ่า เครื่องตัดหญ้าอืม เครื่องตัดหญ้าเสียงดังมาก เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆแหล้วว่าจะติดหรือไม่ติดเพราะว่าแต้มผักปีนี้ไม่ ถึงไม่ปลูกลงแปลงไงเพราะว่ามันไม่โอเคเลยทุกคนปลูกผักปีนี้ ไม่สนุกเราก็ไม่ม่วนด้วย มันปลูกไม่ได้เนาะแต้มออ พอออกมาก็ไม่ได้ พอออกมาเป็นเบี้ยก็นอนกิน ถ้าไม่นอนถ้านอนไม่กินก็ไม่เกิดเนาะไม่รู้เป็นอะไร สุดความสามารถคือกันปีนี้ก็ได้ จนบอกว่าโอ้ปีนี้คือจะไม่ได้ปลูกผักกินหลายดอกเด้อ เอาแค่เบี้ยเขาขึ้นพอเบี้ยเขาขึ้นปุ๊บเราก็เลย จะหากระถางมาใส่ ที่แรกว่าจะเอากล่องโฟมมาดูเบี้ยผักแล้วคือจะไม่ได้พอกล่องโฟมหรอกเอาแดดออกบัดที่นี่สิบ่ได้ยายหมองซะบดทุกคน <laughs> ก็ที่แรกก็คือว่าไม่มีแดด แต้มทีไรก็ เวลาพรวนดินก็ยาก อันแต้มรุ่นก่อนจะได้กินแล้วเด้นี่จะได้ตัดแล้วนะเนี่ย มีดอกๆนี่เห็นไหมแต่ว่ามีไม่หลายเนาะ มีนิดเดียว สองกระมังแต่ออกไม่พร้อมกันดอก ปลูกพอได้กินทุกคน ทำไปเรื่อยๆ ถ้าพอ ขึ้นเหมือนทุกปีนะโอ้ยป้ายาก็จะเต็มหลายๆกระถางนั่นแหละ แต่นี่พอขึ้นแค่หน่อยเดียว แดดออกแล้วเด้อทุกคน ไม่ธรรมดาเด้ <laughs> แดดก็ได้หู สิออกตั้งนานก็ไม่ออกเด้ คนที่แต้มผักเลยนี่ ที่มาออกไอ้ตอนนี้เว้อ นะแดดออกจริงๆเด้อทุกคน ป้ายาจะย้ายที่เด้อ ย้ายที่ใหม่ เดี๋ยวเราไป แต้มในกระท่อมก็ได้เนาะเอาแดดออกจริงๆเด้อนี่ แดดออกแดดออก เดี๋ยวแต้มแล้วกระถางนี่ก่อน แต้มเสร็จก็จะเอาเข้าร่มเดี๋ยวเราจะย้ายย้ายที่แต้มไปแต้มใน ในร่มกัน ก็เหลืออีกไม่หลายดอกเหลืออีกหน่อยหนึ่งเราก็จะตัดผักด้วยนะเรื่องของเรื่อง ตัดกวางตุ้งออกเราก็จะตัด ผักกาดขาวจะทันหรือเปล่าวะนี่ ตัดผักกาดขาวออกเพราะว่าผักกาดขาวหนอนก็ลง ทุกอย่างปลูกหนอนลงหมดเลยทุกคนนี่ผักคงผักเคลนี่หนอนก็ลง เก็บได้เป็นอู้คืนละหลายๆตัว จักไปผักพยายามแสบอะไรของมันก็บ่จัก มากินดีดี แม้แต่เบี้ยน้อยๆนี่ก็ไม่เหลือเด้นี่ ที่มันได้น้อยเพราะว่าหนอนมันกินหนอนมันกินเลยเหลือแค่นี้ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเนาะเข้าร่มดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนเดี๋ยวไปแต้มข้างในต่อเนาะ มาทุกคนต่อเข้ามาในร่มแล้วไม่ไหวแดดร้อนมาก เข้ามาในร่มเดี๋ยวเราอันนี้ กระถางใหญ่เต็มเลยเอากระถางหน่อยกระถางหน่อยก็เราก็จะเอาแค่ สองต้นพอ ไม่แต้มไม่ไหวหรอกทุกคนหนอนกิน อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าดีเด้อนี่หนอนกิน จักหนอนอะไรมากินดีจังกระพักปะยาสงสัยมันแสบบ่ เคลก็กิน ผักกาดก็กินเคลก็กินจะหมดเลย โอ้ผักกาดน่ะกินจะหมดแล้วเคลยังพอมีอยู่เนาะ เคลปะยาก็ลงทีละ สี่ต้นห้าต้นก็ยังงามอยู่แต่ก็ยังมีมากินอยู่หนอนนั่นน่ะ มาทุกวันทุกวันเราก็จับทุกวันด้วยนะจับได้วันละสองโตสามโตหนอนหนังหยาบเอาอะไรใส่ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา มักโดยสะเดา ก็ไม่เอาไม่อยู่หนอนแบบเป็นแบบ หนังเขาหยาบมากเขาจะชักใยหุ้มตัวเนาะเวลาเราเอามาพ่น อ่าปกติน้ำยาสูบอะใช้ได้ผลปีนี้ใช้ไม่ได้ผลนะจ๊ะทุกคน <laughs> โอ้คัก อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ ยังเหลืออีกประมาณต้นสองต้นเดี๋ยวป้ายาจะเอาใส่ ด้วยกันนี่แหละต้องเอาออกให้หมดเนาะ เพราะว่า มีรอยหนอนกินแล้ว สักพักอะไรมันจะแสบปะนั่นกรอบแสบปะนั่นบ่ กินกระทั่งเบี้ยน่ะทุกคนเบี้ยก็กินนี่ แต่ธรรมดาเด้นี่ นี่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่ากวางตุ้งกวางตุ้งในกระถางของป้ายาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปตัดกวางตุ้งดอก อีกเนาะ อันนี้แต้มให้หมดก่อน เอาออกเอาออกเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะอนุบาลให้เข้าไว้ในร่มปีนี้จะเอาเข้ากระท่อมเนาะ ไม่เอาไปตากแดด เพราะว่าตากแดด ปีที่แล้วเราตากแดดไว้เพราะว่าเราปลูกหลายเนาะ เสียหายก็เยอะ เราก็ถือว่าเราปลูกเยอะ เราก็เลยไม่เป็นไร แต่ปีนี้เราปลูกน้อย ไม่ได้ไปหลังบ้านด้วย อืม เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปตัดกวางตุ้งกันเนาะ อันนี้ก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวรดน้ำ ตัดกวางตุ้งเอาไว้ไปทำอ่าอะไรนะ สุกี้ เดี๋ยวจะพาเด็กน้อยทำสุกี้กินตอนเที่ยง ไปดูซิว่าจะได้จักจักดอกจักกอ เพราะว่ามันมีน้อยเนาะ ยอมรับว่าปีนี้ปลูกผักน้อยจริงๆ เพาะไม่ขึ้นด้วย แล้วก็เพาะยาก พอเพาะยากคนเราก็ไม่อยากทำแล้วเหนื่อย เมื่อยเนาะ เมื่อยก็เวลาเพาะมาแล้วนอนกิน เสียดายก็เสียดายเป็นเบี้ยน้อยๆนะกัดเหลือแต่ตอนะทุกคนว่าไหม ไป ตัดกวางตุ้งกันต่อเรา มา มาตัดกวางตุ้งกันก็ไม่ได้หลายหรอกทุกคนมีแค่นี้ แต่ต้องตัดออกเพราะว่าเขาออกดอกแล้วเนาะ ออกดอกแล้วเดี๋ยวเขาจะแก่ มันก็กินบ่แซ่บอีกแหละ ตัดกำลังอ่อนๆนี่แหละ ได้มากได้หน่อยก็ตัดเพราะเราไม่ได้ปลูกหลายอู้แต่อวบแท้ๆ อันนี้ตัดออกก่อนเพราะว่า อันนี้น่าจะโดนปุ๋ยเพราะว่าป้ายาใส่ปุ๋ยเมื่อวังสองสามอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ มันเหี่ยวมันกินปุ๋ยเยอะหรือไม่ก็ตากแดดตรงนี้มันโดนแดดด้วยเนาะ ยอดน้อยๆผักป้ายาปีนี้สุดยอดเลย อนาถา <laughs> นี่เอายอดใหญ่นี่แหละมา โอ้ย พุ่นนะทุกคน ได้สักสี่ห้ากล่องโฟมนี่ก็พอกินแล้วเนาะ แต่ว่าปีนี้เพาะเบี้ยไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปจนหมดนั่นแหละเนาะทุกคน อืมยอดใหญ่ๆ อวบอวบอู้น่ากินมากเลย โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ตัดกุ้งตุ้งต่อ